สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขณะนี้พี่น้อง คืนแรก เนาะมีอ่า มีคนมาเพื่อนหลายสมควรอยู่ได้พี่น้องสำหรับ เนาะสำหรับอันนี้คือเฮาตามคาดเบิ่งนี่ถือว่า เฮาบ่เฮาบ่คิดว่าคนสิมาเพื่อนหลายปานนี้ได้คิดว่าโอ๊ยบ่มีคนดอกว่ะ มื้อแล้วก็มีคนคือเก่าพี่น้อง อ่า ตอนนี้ วงไพ่วงไฮโลให้แหละพี่น้องอยู่ได้กะ วงมายิงกะกะเพเฮา ฮึ แม่ใหญ่เรียบยังบ่ยอมนอนอีก ไปหาไปหาตัว อันผู้มาตำบักหุ่งกับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นโต๊ะกาแฟฮึ
กาแฟเป็นเองแน่นี่นะ
ฮะ กาแฟยังนะ
ซองละสิบห้าพัน
โอ้กินของดีแท้ อ๋อ กาแฟเราเอง
เบาหวานบ่เมื่อยกินแล้วบ่ว่าเมื่อย
อะเร็วตำบักหุ่งได้ เตรียมเครื่อง
ร้านเนี่ยพอใหญ่โซกาแฟกับพญาไอซองมาเรีย
อืม นี่เอาน้ำออกมาแล้วบ่เห็นกินอันบ่เตี้ย บ่เตี้ย คือถามหาน้ำร้อนนะ
ก็ส่งให้ นี่แหละ
เอาบ่บ่เตี้ยกาแฟนี่ ส่ง น้ำหลายๆ
เอาสองจอกเนาะ
ส่ง จอกก็เป็นจอกยางดอก ยางก็บ่เป็นหยังจัด น้ำสิเยอะๆ
สุกละสองแสน
ลดเบาหวาน ดีเบาหวาน
บ่ดีๆกิน
กาแฟกาแฟเฉพาะผู้ที่เป็นเบาหวาน
เออกินบ่ให้มันเมื่อย มันมัน ถ้าบ่ได้กินเผ็ดเมื่อยได้กูเลยตากันกินเผ็ดตาเจ็บ ค่ะมาช่วงมือแล้วเมื่อยโอ้ย
อืมติด
ใบหนึ่งเนาะ
โอ้โอ้ส่งไปขยะเก็บเอา พาอยากได้มาส่งเอาเด้อ
เพราะว่าสิบสองอยู่แล้วนี่นะ เซ็ตมันเลยนี่
หัว
นี่เอสนี่
คนมาเพื่อนพวกอุ่นอยู่นี่ตะเคียวพี่น้อง เฮ้ยลุกไปแล้วบ่ โอ้ตะเคียวป้าตัวนอนพี่น้องเอ้ย พักผ่อนตั้งแต่ ตั้งแต่อ้ายโซ่คือสิบ่นอนเต็มอิ่มเนาะเฮ้ย ป้ายุง ป้าตรำมาหุ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ
กูจักแล้วมึงก็ตีมาใช่ไหม
บ่ตามที่มะหุ่งนะ ปรุงก็ไป ตามมาลองเบิ่งคันบ่มีผู้กินจังว่ากันใหม่ ตามมาเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ถามเบิ่งก่อนแล้วเขาสิกินบ่ถามบ่มีใครอยาก
โอ้ยอมาเบิ่งแหน่ ตำตำจักโคกหนึ่งมาใส่มาลองเบิ่งก่อน อืม ยังหั่นแหละ ตำบักหุ่งของกินเฮาตัวเฮ็ดน่ะก็ยังอยู่เด้อลิว ก็ข้าวเฮาก็ยังหลายอยู่เด้เฮาก็นำมา บางคนเขาเจ้าก็หิวข้าวและท้องบกให้เนาะ เฮาก็แต่งเป็นผ้าไปเนาะไปตั้งนั่นพะยาก็มากินเนาะ
ผมโพ่เลยนี่นะ
เจ้าก็สิตำบ่เผ็ดแท้ ปนกับมะเผ็ดหาวเนาะ
มันจ้าง
เอามาเอาข้าวแตงพะข้าว แตงไปยังเขาเจ้า
แต่งผ้าเครา
แกงเขายังบ่ ต้มตีนนะคันมันอันตักโลกคันมันเปื่อยก็เอาต้มตีนนะ มาขอบใจไปซอย
อะไรวะ
มันนี่แหละเหม็นคือไผว่าวะ
นั่นแหละจะว่าเหม็นนี่คือเหม็นหนัง
เหม็นหนังเลยเนี่ยหนังอยู่ในนะหรือว่าอันอันนี้อีหยังอันเนี้ย
เออ
บ่บ่ได้เหม็นเขาดมเมื่อเราเขาไปยืนหันเหม็นโลดนี่ไปยืนในแจ
มันมันอยู่
อืม
เหม็นโผล่อันนี้เราเออนี่นี่
ในแจน่ะหนังเด้หนัง
เออ
บ่เขาเขาไปหาไม่เห็นหยัง
ปะ ลุงเราพามาเสื่องยังไว้ในนี่
ไปยืนหันเหม็นโผล่โผล่ชองผู้เดียวก็เหม็น
<laughs> อืม
มันเขาไปหาอย่างบ่มีหยังน่ะ คือเหม็นเนี่ยคือเหม็นอันผู้ดังไฟมันอันนั้น
เออ
แบบขั้นแหละ
อืม
ไปว่าเหม็นหยังเหม็นหยังน่ะดมให้กัน
เหม็นเนี่ยมานั่งนี่เหม็นโลดนี่ หากหาเบิดแล้วบ่เห็นพี่น้องจักสิหยัง เฮาบ่คิดว่าสิคนสิหลายปานนี้ได้คิดว่าสิบ่มีคน คิดว่าโอ้มีแต่โต๊ะอันเขาเอานกหั้นแหล้วหมดคืนนี่ว่ะ ต้มตีนนำพี่น้อง
มันสุกหรือยัง
สุกแล้วผู้เด้ ของตีนงัวสี่ตีนเนาะบ่ได้ไปทางใด
จองเพิ่นก็มีแต่จองอันนี้
บ้าอะหลิว จองแบนเฮามีอยู่นะ จองแบนมีอยู่
จักมือนี่จะแจกนี่
แซ่บ
ไม่
สาม
สามมือก็แจกก็ได้ย่อย
หากจักแจกหรือว่าเสียได้ยังบ่ฮู้ยังอีแม่ ว่า อีจ้อยก็มามื้อนี้หากว่าสิให้ว่าสิให้มันละตำบักหุ่ง
จะมันไปทางไหนเลย
บ่นานตำเพราะสิตำตะเวียงตะเวนเนาะคนยังมาบ่ทันหลายมันปบเมื่อก่อนแหละ ตอนมันมานี่มันมีคนเด้เพิ่นเลยเมื่อติเพิ่นจึง
เมื่อไรเดี๋ยวนี้นะ
บ่เห็นมันยังว่าจะไปไส
คือว่านั่งกับเฮาอยู่ไปทางใด
เออเมาก็ปิดเฮือนแล้วคันว่าฉันสิไปหาเออเมาก็
นางไปใส่วะ
ย้านมันนั่งเมื่อหั่นแหละ
นางที่เมื่อคนเดียววะนาง
มะฮุ่งเฮาก็พี่น้อง จักเรียบร้อยแล้ว ป้าคือเข่งท้องแห้งเถอะวะ
เจ้าอย่าง
อือเข่งเฮาเฮาบ่ได้พักเลย แบบเฮาย่างตลอดนะพักละเล็กละน้อยมันพักบ่เต็มที่มัน
เหม็น หนู
ป้าบ่สมบ่เห็นบ่น้ำตาล
ตำเผื่อด้วยนะยังไม่ได้กินข้าว
อืม
หิวแล้วหิวแล้ว
ซอยต้มตีนพร้อม
สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวล้างมือก่อน
เขาสิบ่เคิกกันมือมากินนะติข้อยว่า
เขาต้องมากินเลยนะเขาอยากเขาก็ต้องมากิน
เนาะเอาไปปะในตู้น่ะเนาะ ต้มตีนนั่นแหละ ตัวน่ะ ต้มตีนตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง กับกับข้าวรอบดึก
เรารอบดึกเขาจะได้กินเขาจะก็อยู่น้ำเฮา
อืมคันบ่ได้กินเขาก็คันมื้อนี้บ่ได้กินมื้ออื่นเขาก็หนีเบิดแล้ว
อยากไหม
อืมโอ้นั่งลิ้นมันก็เมื่อยเนาะ บ่น้อยโพดบ่
เห็นบ่
ใช่อีกนี่ อืม คลิปกินกล้วยทานีก่อนแล้วสิตายนะยังไม่ลงอยู่
อืม
สงสัยเราได้กินตำกล้วยนะอยู่เอ้ยเขาเอ้ย ละหมากใด ละหมากใดตำกล้วยค่ะ เราโซนละมาแล้วมันมีแต่ให้ซื้อกล้วยมาตำให้ผู้
อืม
สงสัยได้กินตำกล้วยเลย พอใจไปเลยไปจัก อ้าวบ่ได้กินจักเทื่อดอกตีนน่ะ หาเบิ่งผักก่อนเด้อ
พักเขาก็ไปทงยาง
อืม ตีนนะคันจานบ่พอก็ใส่ถ้วยเอา มันต้องไปวางลงต่อหน้าเราได้นี่ได้ ลองเบิ่งปะ
บ้างเขาก็บอกกินกันพวกเขาบอก
อืมเนาะไปถามเขาก่อน เอาตามความเหมาะสมเลย
เย็บแอลเด้อ
ปลาตัวเข่งท้องแห้งเลย
อย่ามาแตกตอนนี้นะ
แดดยังมันทันพอได้
มันเข่งซื่อๆเฮาบ่เฮาอันอันนั้นมันโพด เจ้าภาพนอนเบิดแล้วยังแต่เฮาผู้เดียว
ข้าเจ้าภาพ
แม่ลูกอ่อนสองคนน่ะก็เซ็ตเบิดแหละ บ่ได้กินฮอดข้าวแม่ลูกอ่อนผู้หนึงนี่ก็แต่อยากนอนแฮง
อยากกินหอดเขา
อืม
ว่าอะไร ผู้เดียวเลย
อืม
เออมาเสีย
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำกินกะ
เอาเลย เอาเลย